พบกวนอิมตามปรารถนา ณ ประเทศจีน มีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าเฉียนฉือ ท่านอยากพบพระโพธิสัตว์กวนอิมสักครั้งในชีวิต จึงทุ่มเทภาวนาพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร เพื่อขอให้พระโพธิสัตว์เสด็จมาหา ท่านใช้เวลานานนับปี ก็ภาวนาครบ 2,000 จบ ในคืนนั้นขณะที่ท่านนอน ก็ฝันว่าตนเองไปปรากฏอยู่หน้าวิหารหลังใหญ่หลังหนึ่ง ซึ่งถูกรายล้อมด้วยภูเขาทองคำทั้งสี่ทิศ เมื่อเดินเข้าไปในวิหาร ก็พบว่ามีผอบคริสตัลบรรจุพระสารีริกธาตุวางไว้บนแท่นทองคำ แต่ขณะที่ท่านกำลังจะเปิดผอบ ท่านก็ตื่นขึ้น ท่านคิดว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีจากพระโพธิสัตว์ จึงตั้งปณิธานสวดพระสูตรต่อจนครบ 5,000 จบ ในวันนั้นเอง ขณะที่ท่านนั่งอยู่ในกุฏิ ท่านก็เข้าสู่ภวังค์อันล้ำลึก แล้วไปปรากฏที่ภูเขาหินลูกหนึ่ง ที่นั้นเต็มไปด้วยช่องหินที่ถูกเจาะ เพื่อประดิษฐานรูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิม ทันทีที่ท่านยื่นมือไปแตะที่ช่องหิน รูปเคารพพระโพธิสัตว์ก็ลอยลงมาแล้วหายเข้าไปในกายของท่าน ไม่นานนักก็มีไข่มุกทองคำโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้ามากมายประดุจสายฝน ทันใดนั้นก็มีไข่มุกเม็ดหนึ่งลอยลงมาหยุดที่หน้าท่าน ท่านจึงอ้าปากกลืนเม็ดไข่มุกเม็ดนั้นเข้าไป แล้วท่านก็ตื่นจากภวังค์ หลังจากเหตุการณ์นี้ ท่านก็ปราศจากอาการหิวไปเป็นระยะเวลา2 วัน ทั้งยังรู้สึกว่ากายและใจของตนบริสุทธิ์มากกว่าแต่ก่อน ด้วยเหตุนี้ท่านจึงตั้งปณิธานสวดพระสูตรให้ครบ 9,000 จบเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านอุทิศเวลาตลอดทั้งวันทั้งคืนสวดพระสูตร ไม่หยุดไม่หย่อนจนเวลาผ่านไปนับปีก็ครบ 9,000 จบ ในคืนนั้นเองท่านก็ฝันไปว่า ท่านได้ไปยังสุขาวดีพุทธเกษตร ที่นั้นงดงามมากจนไม่สามารถหาที่ใดในโลกมาเปรียบได้ พื้นปฐพีก็ปูลาดไปด้วยทองคำ บนฟากฟ้าก็ปรากฏแสงสว่างหลากหลายสีสัน ฉายฉานงามจับตายิ่งนัก เวียงวัง วิหาร สระน้ำ พฤกษชาติก็ล้วนเปล่งแสงงามระยับ ไม่นานพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ปรากฏพระองค์ขึ้น เมื่อท่านเฉียนฉือเห็นพระโพธิสัตว์ ท่านก็นิ่งชะงักไปชั่วครู่ เพราะพระมหาปุริสลักษณะของพระองค์ พระองค์ทรงมีพระพักตร์งดงาม ดวงพระเนตรก็เปี่ยมไปด้วยพระกรุณา ทรงภูษาพัตตาภรณ์อย่างประณีต พระเศียรก็ประดับด้วยมงกุฎรัตนะ ทั้งยังมีพระรัศมีที่แผ่ซ่านจากพระวรกายสว่างเจิดจ้า ท่านเฉียนฉือเห็นเช่นนั้นก็คุกเข่านมัสการพระโพธิสัตว์ทันที พลางร้องไห้ด้วยความปิติซาบซึ้งพร้อมกับกล่าวว่า ข้าแต่พระมหาโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยมหากรุณา ลูกขอประนดน้อมต่อพระองค์ ลูกเพียรภาวนาเพื่อขอให้พบพระองค์สักครั้ง บัดนี้สมความปรารถนาแล้ว ขอพระองค์รับนมัสการจากลูกด้วยเถิด กล่าวจบท่านก็เข้าไปกราบแทบพระบาทพระโพธิสัตว์ ในขณะที่ท่านเฉียนฉือนมัสการพระโพธิสัตว์อยู่นั้น พระองค์ก็ทรงยื่นพระหัตถ์ไปลูบที่ศีรษะของท่านเฉียนฉือเบาๆ แล้วรับสั่งให้ท่านเฉียนฉือเงยหน้าขึ้น พร้อมกับชี้นิ้วพระหัตถ์ลงมา ชั่วพริบตาก็ปรากฏน้ำนมไหลหยดลงมาจากนิ้วของพระองค์ พระองค์กล่าวกับท่านเฉียนฉือว่า ท่านเฉียนฉือ จงดื่มน้ำนมนี้เข้าไปเถิด เมื่อท่านเฉียนฉือดื่มน้ำนมเข้าไป ท่านก็ตื่นขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ ท่านก็กลายเป็นพระภิกษุที่มีปัญญาเฉียบแหลม สามารถเข้าใจพระสูตรได้อย่างล้ำลึก ทั้งนัยยะที่ปรากฏและนัยยะที่ซ่อนเร้น และนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านก็ยึดพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นสรณะ ตั้งจิตไปอุบัติยังสุขาวดีพุทธเกษตร ทั้งยังจดจำมหาปุริสลักษณะและพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่อท่านได้อย่างขึ้นใจไม่ลืมเลือน พระโพธิสัตว์ปรากฏตามสภาวะ ทุกสิ่งล้วนคือกายของพระองค์ ธรรมธาตุคือกายของพระองค์ ทุกสิ่งล้วนคือสภาวะของธรรมะ
เมตตาเหลือเกิน รักมากเหลือเกิน
เมตตาเหลือเกิน รักที่สุดของใจ